ตอนที่ สี่ร้อยสิบ นักเล่นแร่แปรธาตุเคลลี่ คนกลุ่มใหญ่ยืนอยู่ตรงหน้าร็อบทหารรู้ตัวดีว่าไม่สมควรคุยกับหัวหน้า หลังจากผลักเหมืองและคัตยูชาต่อหน้าร็อบบีพวกเขาก็ถอยห่างออกไปอย่างเชื่อฟังและยืนอย่างเคร่งขรึมราวกับรูปปั้น ในทางกลับกันนักเล่นแร่แปรธาตุมีสีหน้าจริงจังและเดินไปหาร็อบเขาโค้งคำนับและพูดว่ายินดีที่ได้รู้จักเจ้าพ่อจากเวสไวทาวฉันได้ยินชื่อของคุณมานานแล้วและฉันก็กำลังทำวิจัยเหล็กอยู่ขอบคุณคำสอนของคุณเป็นเกียรติที่ได้พบคุณ ร็อบบีมองผู้ชายคนนี้ขึ้นและลงอย่างระมัดระวัง เขาอายุประมาณ ห้าสิบ ปีรูปร่างผอมมีริ้วรอยบนใบหน้าและดวงตาที่ฉลาดคู่หนึ่งเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคนที่มีความรู้ อย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่าผู้ชายคนนี้ไม่ชอบทำความสะอาด ผมหงอกของเขายุ่งเหยิงและสกปรกเขาไม่ได้ เมื่อเห็นว่าร็อบบีกำลังศึกษาเขาอยู่เขาจึงรีบแนะนำตัวเองว่าเกลลี่แลงแกลนนักมายากลผู้น่าสงสารแต่ฉันมั่นใจในการเล่นแร่แปรธาตุมาก ผู้รอบรู้ นั่นไม่ใช่จักรพรรดิบทมืออาชีพด้วยหรือ เราเข้ากันได้ดีเขายิ้มอย่างรวดเร็วและพูดว่าการเป็นนักมายากลที่รอบด้านถือว่าหล่อมาก เคลลี่โค้งคำนับทันทีและพูดว่าพ่อทูลหัวฉันปลื้มใจฉันเรียนรู้เวทมนต์ทุกประเภทเพียงระดับเริ่มต้นเพียงเพื่อทำให้ตัวเองเข้าใจและควบคุมองค์ประกอบทุกประเภทฉันไม่สามารถใช้เวทมนต์ที่เชี่ยวชาญอย่างหาที่เปรียบไม่ได้เหมือนพ่อทูลหัว การวิจัยเหล็กของคุณเป็นอย่างไรบ้างร็อบบีถามด้วยรอยยิ้ม ฉันเข้าใจสิ่งที่ก็อดฟาเธอร์พูดอย่างถ่องแท้ หลังจากที่ธาตุเหล็กและธาตุคาร์บอนรวมกันในสัดส่วนที่แน่นอน พวกมันจะกลายเป็นทั้งแบบยืดหยุ่นและแข็ง เคลลี่ยิ้มและพูดว่า ฉันไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนหลังจากที่ได้รับการเตือนจากก็อดฟาเธอร์ ฉันใช้เวทมนต์ของระบบโลกเพื่อสกัดธาตุคาร์บอนออกจากถ่านหิน แล้วหลอมธาตุเหล่านี้เข้ากับเหล็กทีละขั้นตอนในที่สุดฉันก็สร้างเหล็กกล้าจริงๆ ซึ่งดีกว่าเหล็กกล้าที่ผลิตโดยโรงกลั่นอาวุธด้วยวิธีการให้ความร้อน ร็อบถามด้วยรอยยิ้ม มิสควีนได้เริ่มการผลิตเหล็กชนิดใหม่ในปริมาณมากที่คุณได้ศึกษามาหรือยังกำลังสร้าง เคลลี่ยิ้มและพูดว่า ฉันได้ส่งต่อวิธีทำเหล็กให้นักเล่นแร่แปรธาตุคนอื่นแล้ว ราชินีมีทีมพิเศษและพวกเขากำลังสร้างเหล็กชนิดนี้จำนวนมาก จากนั้นพวกเขาจะส่งมอบเหล็กให้ช่างตีเหล็กเพื่อสร้างอาวุธและอุปกรณ์ป้องกันล่าสุดคราวนี้เมื่อมอนราโจมตีเมืองเหล็กใหม่ของเราก็มีประโยชน์ ศึกอื่น ร็อบไม่พอใจ ทำไมคุณถึงคิดเรื่องการต่อสู้อยู่เสมอ ด้วยเหล็กที่ดีคุณควรจะใช้เวลามากขึ้นในการดำรงชีวิตของผู้คน เคลลี่ไม่กล้าตอบคำถามของเขาหลังจากบ่นอยู่พักหนึ่งร็อบบี้ก็ยิ้มและพูดว่าลืมมันไปเถอะอย่าพูดถึงผู้หญิงเลวๆคนนั้นเลยเรามาพูดถึงสิ่งต่อไปกันดีกว่าฉันเชิญคุณไปที่เวสไวทาวผ่านข้อตกลงในครั้งนี้ฉันหวังว่าคุณจะสามารถสอนชั้นเรียนในโรงเรียนเทคนิคเวสไวของฉันและสอนนักเรียนบางคนถึงวิธีทำเหล็ก เคลลี่ถามว่ามีนักมายากลหลายคนที่อยากเรียนเรื่องนี้ไหม เลขที่ร็อบบี้กล่าวว่ามีเพียงกลุ่มช่างตีเหล็กทั่วไปที่ต้องการเรียนรู้เคลลี่พูดด้วยความเขินอาย ก็แค่ว่าถ้าเป็นช่างตีเหล็กธรรมดา ฉันคงสอนพวกเขาได้ไม่ดีนักเพราะการจะทำเหล็กคุณต้องรู้วิธีใช้และควบคุมธาตุ ช่างตีเหล็กธรรมดาควบคุมธาตุไม่ได้ และรู้เพียงเวทมนต์พื้นฐานของระบบโลก ไม่เชิง ร็อบบี้โบกมือและหยิบบางอย่างขึ้นมาจากอากาศกล่องเหล็กทรงสี่เหลี่ยมลอยอยู่ในมือของเขา เคลลี่จำได้ทันทีมันเป็นภาชนะวิเศษ ร็อบยิ้มและพูดว่าภาชนะวิเศษนี้ใช้บรรจุธาตุคาร์บอนเป็นพิเศษ ในอนาคตช่างฝีมือของฉันไม่จำเป็นต้องรู้เวทมนต์ พวกเขาเพียงแค่ดึงเวทมนต์จากคนที่รู้การเล่นแร่แปรธาตุล่วงหน้าแล้วใส่ธาตุลงในกล่องนี้เมื่อช่างฝีมือสร้างเหล็กพวกเขาเพียงแค่ผสมองค์ประกอบในกล่องนี้เข้ากับเหล็กในสัดส่วนที่แน่นอน โอ้ เคลลี่พูดเป็นความคิดที่ดีแต่ด้วยวิธีนี้การแบ่งงานจะเบาบางมากการผลิตชิ้นส่วนเหล็กสามารถทำได้โดยนักเล่นแร่แปรธาตุเพียงคนเดียว แต่ตอนนี้เราต้องส่งนักเล่นแร่แปรธาตุออกไป ช่างฝีมือและแม้แต่ภาชนะเวทมนต์มันจะไม่ไร้ประสิทธิภาพไปหน่อยหรือ ร็อบหัวเราะและพูดว่าหากผลิตเหล็กเพียงชิ้นเล็กๆการแบ่งงานก็จะขาดประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าเราผลิตเหล็กจำนวนมากการแบ่งงานจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น เคลลี่รู้สึกสับสนและไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เขาไม่ได้บ่นกับร็อบเขาแค่ฟังเขายิ่งมีคนรู้มากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งรู้ว่าจะไม่ถามคำถามในสิ่งที่พวกเขาไม่เข้าใจยิ่งเห็นชัดเจนก็ยิ่งโง่เขลายิ่งพ่นปัญญาของตนออกมาและผลก็คือเป็นคนมีปัญญามาก ร็อบพูดว่ายังไงก็ตามฉันจัดนักเรียนกลุ่มแรกให้คุณแล้วไปหาครูใหญ่ที่โรงเรียนเขาจะจัดหอพักให้คุณ เคลลี่โค้งคำนับและกำลังจะจากไปแต่ทันใดนั้นร็อบบี้ก็โบกมือให้เขาอีกครั้งด้วยรอยยิ้มลึกลับบนใบหน้าของเขาฉันได้ยินมาว่าคุณพยายามใส่อย่างอื่นลงไปในเหล็กแต่คุณระเบิดตัวเอง เคลลี่พูดด้วยรอยยิ้มเขินอายฉันขอโทษฉันเป็นคนผิวหนาแต่ผลที่ตามมาก็คือ ฮ่าฮ่าอย่าอายไปร็อบบี้กล่าวว่าฉันคิดว่าการเป็นหนังหนาเป็นสิ่งที่ดีมากดีมากความคิดของคุณถูกต้องแต่คุณเพิ่งเพิ่มบางอย่างผิดไปคุณอยากรู้ไหมว่ามีอะไรอีกบ้างในเหล็กที่สามารถทำให้เหล็กสึกกร่อนแข็งขึ้นและยิ่งกว่านั้นสุดยอด เมื่อได้ยินเช่นนี้เคลลี่ก็ตื่นเต้นปรากฏว่าก็อดฟาเธอร์เรียนมานานแล้วขอคำแนะนำหน่อย เราพูดอย่างมีเลศนัยว่าสิ่งที่ข้าจะบอกเจ้าคือเทคนิคที่มีเพียงเทพเจ้าเท่านั้นที่เชี่ยวชาญได้แต่ถ้าข้าบอกเจ้าทุกอย่างเทพเจ้าจะตำหนิข้าดังนั้นข้าจึงบอกเจ้าได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเจ้าต้องทดสอบสิ่งที่เฉพาะเจาะจงโดยตัวคุณเอง เคลลี่รีบพูดว่าตราบใดที่คุณนำทางฉันได้ฉันจะประหยัดเวลาได้มากโอเคตั้งใจฟังนะร็อบบี้หัวเราะเบาๆและพูดว่าเกี่ยวกับแร่ไม่ได้มีเพียงแค่ทองแดงเหล็กเงินทองเท่านั้นยังมีธาตุโลหะที่มีมนต์ขลังและไม่รู้จักอีกมากมาย เคลลี่รีบพยักหน้าฉันรู้ยังมีมิทริลทอเรียมอาคาไนท์และอื่นๆแต่สิ่งเหล่านั้นหายากมากและยากที่จะได้มา อย่ามาพูดเรื่องยากๆพวกนั้นเลยร็อบกระซิบฉันบอกคุณแล้วว่ามันง่ายที่จะได้มาเช่นโครเมียมโมลิบดีนัมไททาเนียมแมงกานีสและอื่นๆแน่นอนฉันรู้ว่าคุณไม่เคยได้ยินเรื่องพวกนี้แม้ว่าฉันจะรู้พวกนั้นข้าสอนเจ้าไม่ได้หรอกเผื่อพระเจ้าจะตำหนิข้าที่เปิดเผยมากเกินไปแค่จำสิ่งที่ข้าพูดไปแล้วใช้การเล่นแร่แปรธาตุของเจ้าเพื่อค้นหามันในแร่ทุกชนิดตราบเท่าที่เจ้าพบมันเติมลงในเหล็กแล้วผสมให้ถูกสัดส่วนตอนที่ สี่ร้อยสิบเอ็ด คุณได้เห็นความยังไม่บรรลุนิติภาวะของฉันทั้งหมดแล้ว เคลลี่มีความสุขมากเขารู้สึกราวกับว่าเขาได้เรียนรู้อะไรบางอย่างและไปโรงเรียนเทคนิคอย่างมีความสุขเขาแทบรอไม่ไหวที่จะหาหินมาสกัดและมองหาองค์ประกอบที่ไม่รู้จักที่ร็อบบี้กล่าวถึง สำหรับนักวิทยาศาสตร์การสำรวจสิ่งที่ไม่รู้จักนั้นเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมเสมอ แน่นอนร็อบบี้กังวลมากว่าผู้ชายคนนี้จะระเบิดอีกครั้งหรือแม้แต่ฆ่าตัวตายเขาตัดสินใจสร้างชุดป้องกันในภายหลัง ร็อบมีความสุขมากที่ได้พบเขาที่นี่นักเล่นแร่แปรธาตุเก่งพอๆกับนักปรุงยาโบราณด้วยความช่วยเหลือจากเภสัชกรเขาสามารถทำหลายอย่างที่เมื่อก่อนทำไม่ได้เช่นยางผลิตภัณฑ์ที่ได้จากน้ำมันทุกชนิดส่วนผสมอาหารในอดีตวัสดุเหล่านี้สามารถถูออกได้ด้วยมือของเขาเท่านั้นและถ้าเขาทำไม่ได้เขาก็หาสิ่งทดแทนได้เท่านั้นในอนาคตพวกเขาทั้งหมดอาจถูกพิชิตโดยนักเล่นแร่แปรธาตุตราบใดที่เขาเปิดเผยความลับแห่งสวรรค์เพียงเล็กน้อยเขาก็สามารถก้าวหน้าอย่างรวดเร็วในด้านเทคโนโลยีเคมี หลังจากเกลลี่จากไปก็ถึงเวลาที่ร็อบบี้จะต้องเติมเต็มเหมืองและของคัตยูชาแน่นอนว่าเวทมนต์ของเขาเองอาจทำร้ายเขาได้ดังนั้นเขาจึงต้องป้องกันไม่ให้ราชินีโจมตีเขาด้วยเวทมนต์ที่เขาสร้างขึ้นดังนั้นก่อนที่จะเติมเครื่องมือวิเศษเขาต้องมอบ debuff ให้ตัวเองจำนวนมากซึ่งจะทำให้สติปัญญาของเขาอ่อนแอ ลงกลุ่มทหารเข้ามาหาพร้อมกลุ่มของคัตยูชาบนไหล่ของพวกเขาและวางพวกเขาไว้ข้างหน้าร็อบบี้พวกเขาคิดว่าเนื่องจากร็อบบี้จะต้องใส่คัตยูชายี่สิบห้ากริดให้เต็มจึงใช้เวลานานกว่าที่เขาจะสวดมนต์อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่คาดคิดว่าด้วยการโบกมือของร็อบทั้งตารางจะเต็มไปด้วยเทคนิคลูกไฟ แน่นอนว่าหลังจากร่ายเวทมนต์แล้วจะมี ซี ดี หนึ่งจุดห้า วินาทีร็อบบี้ใช้ประโยชน์จากเวลาของ หนึ่งจุดห้า ซี ดี และโบกมือของเขาเขาใส่ลูกธนูน้ำแข็งลงในกล่องอีกใบแล้วโบกมือกล่องถัดไปเต็มไปด้วยมูลี่กันลมและกล่องถัดไปเต็มไปด้วยก้อนหินที่ตกลงมา เมื่อเขาทำเสร็จแล้ว ซี ดี ของทักษะลูกไฟก็พร้อมดังนั้นทักษะลูกไฟจึงสามารถติดตั้งในคัตยูชาอื่นได้ เหล่าทหารเห็นเพียงว่าร็อบเติมเครื่องมือเวทมนต์ ยี่สิบห้า ตารางในไม่ช้าเขายิ้มและพูดว่าคนต่อไปโดยแทบจะไม่ต้องใช้ความพยายามเลย นี่มันเร็วเกินไปพวกทหารอึ้งไปชั่วขณะพวกเขารีบเคลื่อนย้ายคัตยูชา ที่เต็มไปด้วยเวทมนต์กลับไปที่พอเท่าและรายงานต่อราชินีว่าฝ่าบาทใช้เวลาเพียงชั่วครู่ก่อนที่เจ้าพ่อจะเติมคัตยูชาตาราง ยี่สิบห้า ในช่วงเวลานี้ไม่มีการสวดมนต์ไม่มีการพักและหลังจากที่เขาเติมเต็มก็ไม่มีทีท่าว่าจะขาดพลังเวทเลยดูเหมือนว่าเขายังมีพลังอยู่มากจริงหรือใบหน้าของราชินียังคงไม่เปลี่ยนแปลงฉันเดาไว้แล้ว แน่นอนว่าเธอแสร้งทำเป็นสงบต่อหน้าผู้ใต้บังคับบัญชาของเธอทันทีที่ทหารออกไปเธอถอนหายใจและพูดว่าถึงฉันจะเดาออกแล้วแต่ฉันก็ยังคิดว่าคุณบ้าไปแล้ว เมื่อเธอถอนหายใจแมดเดลีนซึ่งสวมหมวกนิรภัยสีดำและชุดเกราะสีดำก็เข้ามาและพูดว่าเอลิซาเบธฉันต้องการผ่านพอร์ทัลการส่งสัญญาณและดูแลก็อดฟาเธอร์ที่ชาร์จเครื่องมือวิเศษทั้งหมดการกำกับดูแล เมื่อเผชิญหน้ากับแมดเดลีนอสีหน้าของควีนดูเข้มข้นขึ้นเธอพูดตรงๆว่าแน่นอนคุณอยากเห็นร็อบสมิธ ไม่ไม่แอร์มอเดลีนก้มหน้าลงแอร์และเล่นกับกระโปรงของเธอ อย่ารบกวนเขาราชินีพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังสายลับของฉันรายงานว่าลูกสาวของลอร์ดแชมเบอร์เลนต้องการพบร็อบเมื่อเย็นวานแต่ถูกปิดโดยก็อดฟาเธอร์เขาบอกว่าร็อบกำลังจดจ่อกับการฝึกเวทมนต์ลมและไม่ต้องการเป็นวุ่นวายใจถ้าเจ้าวิ่งไปในเวลานี้เจ้าก็จะถูกปิดเช่นกันใช่ไหม แอร์มอเดลีนพูดไม่ออกสำหรับเขาและสำหรับคุณอย่าไปรบกวนเขาตอนนี้ราชินีตรัสอย่างจริงจังว่าถ้าพระองค์ต้องการฟื้นฟูตระกูลสมิธจริงๆพระองค์ต้องปรับปรุงความสามารถของพระองค์เองการให้เวลาและพื้นที่กับเขาเท่านั้นที่จะสามารถเติบโตเป็นอย่างที่คุณคาดหวังได้ เข้าใจแล้วแอร์มอเดลีนถอนหายใจเมื่อเทียบกับคุณฉันราชินียิ้มและตรัสว่าแต่ท่านได้เห็นความยังไม่โตเต็มวัยของข้าแล้ว เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ทั้งสองคนก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจเมื่อนึกถึงช่วงเวลาที่พวกเขาหนีจากมอนดอราและการตามล่าของศาสนจักรแห่งแสงด้วยกันในวัยเด็กชีวิตมันไม่ง่ายเลยในตอนนี้และพวกเขาจำเป็นต้องถนอมมันให้มากกว่านี้ดินแดนครึ่งหนึ่งของอาณาจักรแกรนยังคงอยู่ในเงื้อมมือของมอนดอราผู้เกลียดชังดังนั้นพวกเขาจึงหยุดอยู่แค่นั้นไม่ได้ทั้งสองคนตัดสินใจแน่วแน่ และฟาดฝ่ามือใส่กันมาเลยทำไมเวลาผ่านไปไวจังราวกับฟ้าแลบในพริบตา สงครามบนถนนไบรท์ได้กินเวลานานกว่าหนึ่งเดือนมอนรายังไม่สามารถบุกทะลวงเมืองได้และกองทัพสัตว์ประหลาดที่ร่วมมือกับมอนราเพื่อโจมตีไบรท์โรส ราชินีหยิบไอเทมเวทมนต์พิเศษออกมาเพื่อจัดการกับสัตว์ประหลาดเหล่านี้ ตัวอย่างเช่นเมื่อพวกเขาเหยียบมันมันจะระเบิดสัตว์ประหลาดทั้งหมดที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยไมล์ขึ้นไปบนท้องฟ้าหนึ่งในนั้นเพียงพอที่จะระเบิดพวกเขาหลายร้อยคน และคัตยูชาที่น่ากลัวด้วยลูกไฟเพียงลูกไฟปล่องภูเขาไฟขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งร้อยหลาจะถูกสร้างขึ้นในกองทัพ พลังของไอเทมเวทมนต์ที่น่าสะพรึงกลัวนี้สามารถอธิบายได้ว่าผิดปกติเท่านั้น หลังจากประสบความสูญเสียหลายครั้งสัตว์ประหลาดก็ถูกเฆี่ยนให้เชื่อฟังพวกเขาไม่กล้าโจมตีไบรท์โรสอีกต่อไป สัตว์ประหลาดล่าถอยไปยังส่วนลึกของภูเขาแบล็คไพน์และซ่อนตัวอีกครั้ง ในตอนแรกมอนราและกองทัพของเขากังวลเล็กน้อยว่าไอเทมเวทมนต์ที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านี้จะถูกใช้กับตัวเอง แต่พวกเขาก็ต้องประหลาดใจที่พบว่าเวสแกรนสามารถใช้ไอเทมเวทมนต์เหล่านี้เพื่อจัดการกับสัตว์ประหลาดเท่านั้น ไม่สามารถจัดการกับพวกมันได้ดังนั้น พวกเขายังคงไร้ยางอายและจัดการโจมตีต่อไปที่ด้านนอกประตูตะวันออกของไบรท์โรด ราชินีไม่ปรองดองที่จะอยู่ในตำแหน่งป้องกันตลอดเวลา นอกจากนี้เธอยังต้องการที่จะเรียกคืนที่ดินของเธออีกด้วย หลังจากขับไล่กองทัพสัตว์ประหลาดออกไปแล้ว เธอก็ส่งกองกำลังไปโจมตีโต้กลับด้วยชุดเกราะและอาวุธที่ผลิตจากเหล็กกล้าคุณภาพสูง และไอเทมเวทมนต์บางชิ้นที่มีฟังก์ชันใหม่ๆทำให้เธอได้เปรียบอย่างมากในสงคราม และเอาชนะกองทัพของมอนราอย่างไม่คาดฝัน อย่างไรก็ตามพวกเขาใช้เวลาไม่นานในการประลองกระดานหกเพื่อเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ฤดูร้อนที่ร้อนแรงที่สุดมาถึงแล้วในปี หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า และเดือนสิงหาคมอากาศร้อนและแห้งเสื้อผ้าของทุกคนก็บางร็อบบีสวมกางเกงขาสั้นชายหาดและเสื้อยืดแขนสั้น ซึ่งลิเลียนสั่งทำพิเศษสำหรับเขา แน่นอนว่าเขาแต่งตัวเหมือนชาวนามากกว่าเป็นผู้นำ ตอนที่ สี่ร้อยสิบสอง สถานีรถไฟเสร็จสมบูรณ์ ร็อบบีสวมเสื้อผ้าที่น่าเกลียด แต่เขาไม่ได้อยู่ในขอบเขตของการแสร้งทำเป็นมีอำนาจอีกต่อไปด้วยเสื้อผ้า ทุกคนรู้ว่าเขามีความสามารถใกล้เคียงกับพระเจ้า ไม่ว่าเขาจะขี้เกียจแค่ไหนก็ไม่มีใครกล้าดูถูกเขานอกจากนี้สไตล์การแต่งตัวของเขายังตกเป็นเป้าสายตาของเหล่าขุนนางอีกด้วย ในอดีตร็อบบีสวมชุดนักบวชทุกวันและไม่มีใครกล้าติดตามเขา ซึ่งเป็นการกระทำที่ดูหมิ่นศาสนา แต่ตอนนี้เขาสวมเสื้อยืดแขนสั้น กางเกงขาสั้นชายหาดและรองเท้าไม้คู่หนึ่งทุกคนสามารถเลียนแบบเขาได้ นูโอลูนเป็นคนแรกที่เรียนรู้จากร็อบบีเขาลืมความเป็นสุภาพบุรุษและแต่งตัวแบบผู้ชายชั้นสองไปเสียสนิท เขาภูมิใจในตัวเองมากและโอ้อวดเมื่อเห็นคนอื่น วันนี้ฉันดูสูงส่งมากใช่ไหมฮ่าฮ่าฮ่าฉันเรียนรู้มาจากก็อดฟาเธอร์ชายที่ได้เห็นรูปลักษณ์ชั้นสองของนู่หลุนกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เมื่อเขาได้ยินคำว่า Godfather เขาก็พูดอะไรไม่ออกยิ่งไปกว่านั้นยิ่งเขามองไปที่นู่หลุนเขาก็ยิ่งรู้สึกว่าเขาหล่อมากเท่านั้น เขายังมีภาพลวงตาว่าขุนนางควรสวมเสื้อผ้าแบบนี้ ท้ายที่สุดก็เป็นวิธีที่พ่อทูนหัวแต่งตัวตามพ่อทูนหัวเขาจับมือแห่งความฝันและเดินไกลออกไปอย่างมีความสุข Godfather เป็นแฟชั่นของเมืองเวสวินเสมอดังนั้นขุนนางกลุ่มใหญ่จึงสวมเสื้อยืดแขนสั้นและกางเกงขาสั้นชายหาด โดยเฉพาะกลุ่มขุนนางหนุ่มที่มาจากโรงเรียนเวทมนต์เพื่อลี้ภัยในเมืองเวสวิน ซึ่งแต่งตัวเท่กว่าคนอื่นๆ ปัจจุบันการแต่งกายของขุนนางเป็นกระแสของสามัญชน พวกเขามักสวมเสื้อผ้าหรูหราเกินไป และชาวบ้านธรรมดาไม่สามารถติดตามพวกเขาได้ แต่คราวนี้เนื่องจากพวกเขาแต่งตัวแบบนี้ทุกคนจึงสามารถติดตามพวกเขาได้ ร้านตัดเสื้อของเวสไวทาวได้เปิดตัวผ้าลินินและกางเกงขาสั้นจำนวนมากที่ทำจากผ้าฝ้ายโดยเฉพาะ และขายให้กับชาวบ้านในราคาต่ำดังนั้นผู้ชายทุกคนในเมืองจึงแต่งตัวเหมือนนก เมืองประเภทนี้ที่มีรูปร่างเหมือนชั้นสองนั้นช่างบ้าเสียจนทีมขนส่งน้ำมันของอาณาจักรทะเลทรายเกือบคิดว่าพวกเขาเข้าเมืองผิด แน่นอนว่านี่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญคือในใจกลางเมืองเวสวินซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโบสถ์ในที่สุดโครงการขนาดใหญ่ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนแรกของการก่อสร้างในวันนี้ สถานีรถไฟเสร็จสมบูรณ์ นี่เป็นสถานีรถไฟแห่งแรกในทวีปเฟิงโม่ มันไม่สวยงามเลย มันเป็นเพียงบ้านอิฐหลังเล็กๆธรรมดาธรรมดาที่มีประตูและหน้าต่างพูดตามตรงมันแตกต่างจากบ้านหลังอื่นๆ ไม่เพียงแต่มีหน้าต่างแบบดั้งเดิมเท่านั้น แต่ยังมีหน้าต่างเล็กๆสำหรับตัวอีกด้วยหน้าต่างเล็กๆนี้รู้สึกแปลกในโลกนี้ หน้าสถานีรถไฟมีเจ้าพ่อเหล็กซึ่งทำจากเหล็กที่ดีที่สุด รางเหล็กสร้างโดยนักเรียนช่างตีเหล็ก ช่างตีเหล็กต้องการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เสมอ และทุกครั้งที่เล่น มันไม่มีประโยชน์ที่จะทำแบบดั้งเดิม ก่อนสร้างรางเหล็กสิ่งแรกที่ต้องทำคือสร้างแบบจำลอง แม้ว่าจะใช้เวลามากในการสร้างโมเดล แต่เมื่อโมเดลเสร็จแล้วมันจะง่ายสำหรับการผลิตจำนวนมาก ตราบใดที่ของเหลวเหล็กถูกเทลงในโมเดลและทำให้เย็นลง รางเหล็กจะออกมาในทันทีการทำรางเหล็กง่ายกว่าทำทีละอันช้าๆ จากนั้นช่างไม้ก็ช่วยกันทำหมอนและช่างตีเหล็กก็ช่วยทำไม้หมอน ตอกตะปูและต่อเข้าที่ รางเหล็กที่สวยงามออกมาจากสถานีรถไฟและขยายไปจนถึงประตูทางเหนือของเมืองไปยังทิศทางของสโตนแคนยอนแน่นอนว่าด้วยความสามารถทางวิศวกรรมและทางเทคนิคในปัจจุบันแม้จะได้รับความช่วยเหลือจากร็อบบีรางเหล็กก็ไม่สามารถทำได้ภายในเวลาเพียงเดือนเศษๆในปัจจุบันรางเหล็กที่เพิ่งเกิดใหม่นี้มีระยะทางมากกว่า ยี่สิบ ไมล์เท่านั้น มันมีหัวรถไฟที่ทั้งหนักและน่าเกลียดโดยมีรถม้าโดดเดี่ยวห้อยอยู่ข้างหลังตอนนี้มันจอดอย่างเงียบๆบนรางรถไฟหน้าสถานีรถไฟล้อมรอบไปด้วยผู้ชม เช้าตรู่ร็อบบีขอให้ผู้บัญชาการที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่แจ้งให้คนทั้งเมืองทราบวันนี้ก็อดฟาเธอร์จะแสดงให้คุณเห็นมุมมองของทิศตะวันตกแน่นอนว่าไม่มีใครรู้ว่าคำว่าวิวทางทิศตะวันตกหมายถึงอะไรผู้คนสามารถอนุมานได้จากบริบทเท่านั้นว่าควรเป็นความหมายของสิ่งใหม่แต่ทำไมต้องอธิบายว่าสิ่งใหม่เป็นมุมมองทางทิศตะวันตกจึงเข้าใจยากเล็กน้อย อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นอย่างไรมันก็ไม่ผิดที่ทุกคนจะมาดูเมื่อก็อดฟาเธอร์มาเช่นกัน ในตอนเช้าบางคนมาที่สถานีรถไฟเพื่อชมความสนุกสนานเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นผู้คนมารวมตัวกันรอบสถานีมากขึ้นเรื่อยๆในเวลาประมาณเก้าโมงเช้าชาวเมืองก็เต็มสถานีแล้ว หลายคนเรียงรายสองข้างทางของสถานีรถไฟและขยายออกไป หัวหน้าตำรวจคนใหม่พยายามอย่างดีที่สุดเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยร่วมกับตำรวจกลุ่มใหญ่ในบางครั้งคำสาปโกรธของพวกเขาก็มาจากฝูงชนไอ้งี่เง่าคุณกำลังทำอะไรบนรถไฟ คุณต้องการขัดขวางรถไฟและตัดสินประหารชีวิตหรือไม่ออกไปจากที่นี่ ดูแลลูกๆของคุณอย่าวิ่งไปที่ลู่ทันทีพวกเขาจะตาย ระวังอย่าเตะหินก้อนเล็กไปบนรางเหล็กคนที่ตื่นเต้นที่สุดในฝูงชนไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาแต่เป็นกลุ่มขุนนางหนุ่มและสตรีที่มาที่เมืองเวสวินเพื่อหลบภัยพวกเขาเป็นคนหนุ่มสาวและไม่มีความกดดันในชีวิตพวกเขาแค่ต้องเล่นทุกวันเมื่อพบเจอสิ่งใหม่ๆพวกเขาวิ่งเร็วกว่าใครและอารมณ์ดีกว่าใคร กลุ่มคนโห่ร้องที่ข้างทางรถไฟทำให้มีชีวิตชีวาราวกับเป็นเทศกาล ภายใต้การจ้องมองของฝูงชนเจ้าพ่อมาจากโบสถ์ฝั่งตรงข้ามเขานั่งอยู่บนรถเข็นและถูกสาวใช้ผลักร็อบบีสมิธลูกศิษย์ของเขาติดตามเขา แน่นอนร็อบบีใช้เทคนิคอวตารร่างจริงของเขานั่งอยู่บนรถเข็นและขอให้ลิเลียนช่วยผลักเขาแต่ตัวเขาเองควบคุมอวตารของเขาให้ข้ามมามันลำบากแต่เพื่อไม่ให้เปิดเผยตัวตนของเขาเขาจึงต้องทำเช่นนั้น ชาวเมืองเห็นเขาโห่ร้องพ่อทูลหัวมาแล้ว วิวจะเริ่มแล้วเหรอที่เห็นควรเป็นรถเหล็กคันใหญ่คันนี้ดูหนักหนาจะวิ่งได้อย่างไร ต้องใช้ม้ากี่ตัวในการลากนี่ฉันเกรงว่าจะไม่ใช่แค่หนึ่งร้อยหรือสองร้อย ฉันได้ยินจากเพื่อนของฉันซึ่งเรียนวิชาช่างตีเหล็กในโรงเรียนเทคนิคว่าสิ่งนี้ใช้เครื่องยนต์เชื้อเพลิง หาอะไรวะเนี่ยอืมเห็นแล้วจะรู้เองชาวเมืองเริ่มคุยกันในเวลานี้ร็อบบีก็นั่งลงข้างรางเหล็กเช่นกันก่อนอื่นเขาสร้างรูปประจำตัวของเขาโบกมือให้กับนายน้อยและหญิงสาวผู้สูงศักดิ์เป็นการทักทายจากนั้นเขาก็ตัดจิตสำนึกของเขาเข้าสู่ร่างที่แท้จริงของเขาอย่างรวดเร็วเขาหยิบลูกบอลคริสตัลออกมาและเรียกราชินี การโทรเชื่อมต่ออย่างรวดเร็วตอนที่ สี่ร้อยสิบสาม มันสะดวกสำหรับเขาในการเดินทางระหว่างสองสถานที่ ไม่เพียงแต่ราชินีเท่านั้นแต่ยังมีรัฐมนตรีกลุ่มใหญ่ปรากฏตัวที่ฝั่งตรงข้ามของลูกแก้วด้วยปรากฏว่าร็อบบีได้นัดหมายกับราชินีเพื่อโทรสายนี้แล้วในวันนี้และขอให้เธอโทรหารัฐมนตรีทุกคนที่เธอไว้ใจ ทันทีที่เชื่อมต่อโทรศัพท์ราชินีก็พูดด้วยน้ำเสียงที่สง่างาม คุณขอให้ฉันโทรหารัฐมนตรีทุกคนที่นี่ คุณต้องการแสดงอะไรให้ฉันดู ร็อบบีถือลูกบอลคริสตัลไว้ในมือด้วยรอยยิ้มและหันไปทางรถไฟ ดูนั่นสิรถไฟ ในความเป็นจริงมันยากที่จะตัดสินขนาดของวัตถุจากลูกบอลคริสตัล แต่มีชาวเมืองหลายคนยืนอยู่ข้างรถไฟ พอเทียบขนาดหัวรถไฟแล้วชัดเจนมาก ราชินีมักจะสงบและสงบเธอไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดง่ายๆ ดังนั้นเธอจึงไม่พูดอะไร อย่างไรก็ตามรัฐมนตรีที่ยืนอยู่ข้างหลังเธออุทานพร้อมกันว่า รถม้าเหล็กตัวใหญ่จริงๆ รถม้าเหล็กตัวใหญ่หนักขนาดนี้ ต้องใช้ม้ากี่ตัว การสนทนาของเพื่อนเหล่านี้มาจากลูกบอลคริสตัล ซึ่งทำให้ร็อบหัวเราะในตอนนี้ชาวเมืองของเวสไวทาวก็พูดถึงเรื่องนี้เช่นกันเขาไม่คิดว่ารัฐมนตรีของราชินีจะมีปฏิกิริยาเช่นเดียวกัน คุณแน่ใจหรือว่าคุณมีความรู้เชิงลึก มีรัฐมนตรีเพียงคนเดียวเสนอความคิดเห็นที่น่าสนใจว่าก็เหมือนกับรถมินิคาร์ในเหมือง แต่รถมินิคาร์นั้นถูกดึงด้วยเชือก แต่ดูเหมือนมันกำลังวางแผนที่จะวิ่งเอง ยิ่งกว่านั้นมินิคาร์ว่างเปล่าแต่นี่มันไม่ใช่ ไม่ว่างเราเห็นแต่เบาะคนขับแคบๆไม่มีอะไรมากมายในนั้น คุณไม่เห็นเหรอว่ามีแคร่ห้อยอยู่หลังหัวรถไฟ ใช้แคร่ด้านหลังบรรทุกของแน่นอนผมว่ามันไม่สำคัญหรอกว่าจะบรรทุกได้กี่ชิ้น ปัญหาใหญ่คือต้องใช้แรงเท่าไรจึงจะได้ดึงมันวิ่ง หลังจากรัฐมนตรีพูดจบราชินีก็พูดอย่างใจเย็นว่าอย่าให้ข้าเดาเลยแค่สาธิตให้ดูข้ามีงานราชการมากมายที่นี่ไม่มีเวลาให้เจ้าโชว์เล่ห์เหลี่ยมของเจ้าให้รัฐมนตรีข้าดูอีก ทันทีที่คุณเปิดปากคุณบอกว่าฉันกำลังแสดงละครลิง ไม่ใช่ว่าฉันกำลังเล่นละครลิงซึ่งพิสูจน์ว่าคุณเดาได้ว่าสิ่งนี้ดีมาก ราชินีไม่ปฏิเสธแต่ทัศนคติของเธอได้แสดงความคิดเห็นของเธอแล้ว ฉันก็ไม่อยากเสียเวลาเหมือนกัน มาเริ่มการทดสอบกันเถอะ ร็อบพูดด้วยรอยยิ้ม อันที่จริงฉันไม่แน่ใจว่าสิ่งนี้จะทำงานได้ปกติหรือไม่ ฉันจะไม่รู้จนกว่าจะได้ลอง เขาโบกมือและครูช่างตีเหล็กของโรงเรียนเทคนิคเวสวินก็ปีนขึ้นไปบนที่นั่งคนขับของรถไฟ ตามด้วยนักเรียนสองคน เตรียมพร้อมขับรถ ปฏิบัติตามคู่มือการเดินรถอย่างเคร่งครัด ช่างตีเหล็กชราคำราม และศิษย์ทั้งสองก็เห็นด้วยทันที วะวะ ควันลอยขึ้นจากรถไฟ ควันดำลอยขึ้นจากน้ำมันที่เผาไหม้พร้อมกับกลิ่นฉุน ชาวเมืองที่อยู่รอบๆรถจับจมูกและถอยหลังไปสองสามก้าว ขณะที่ทุกคนแสดงความรังเกียจต่อรถไฟ หัวรถไฟขนาดใหญ่ก็ขยับมันเคลื่อนที่ช้ามากไปข้างหน้าช้ามาก ความเร็วที่เหมือนหอยทากของมันทำให้รัฐมนตรีที่อยู่ด้านหน้าลูกบอลคริสตัลเย้ยหยัน อย่างไรก็ตามก่อนที่รอยยิ้มของพวกเขาจะกว้างขึ้น พวกเขาเห็นว่ารถไฟที่เหมือนหอยทากเริ่มเร็วขึ้น ความเร็วของมันเร็วขึ้นและเร็วขึ้น หัวรถไฟขนาดใหญ่ลากตู้โดยสารด้านหลังและเริ่มเคลื่อนตัวไปข้างหน้า เมื่อรถม้าแล่นผ่านร็อบบีจู่ๆร็อบบีก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้ล้อเลื่อนก้าวย่างก้าวใหญ่แล้วขึ้นรถไฟโดยนั่งอยู่ในรถม้าด้านหลัง ดังนั้นคนที่อยู่อีกด้านหนึ่งของลูกแก้วจึงเปลี่ยนมุมมองของเขาจากภายนอกสู่ภายในรถไฟ พวกเขาเห็นว่ารถม้าเต็มไปด้วยหมอนและรังเหล็กมันหนักมากจนพวกเขาไม่รู้ว่าจะต้องใช้ม้ากี่ตัวถ้ารถม้าลากสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ในที่สุดราชินีผู้สงบนิ่งก็หวั่นไหวในที่สุดคุณสามารถขนส่งสิ่งของมากมายในคราวเดียวได้หรือไม่ ร็อบยิ้มและพูดว่าไม่ใช่แค่นั้นตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทดสอบดังนั้นฉันจึงมีรถม้าเพียงคันเดียว เมื่อเทคโนโลยีเติบโตมากขึ้นในอนาคตฉันจะมีรถม้า ยี่สิบ คันที่ด้านหลัง ยี่สิบ ราชินีตกตะลึงเธอเพิ่งเห็นว่ารถม้าคันนี้หนัก หนึ่งแสน ปอนด์ ถ้ามีรถม้า ยี่สิบ คันน้ำหนักจะไม่เกินล้านปอนด์หรือ ถ้ารถไฟมีพลังมากจริงๆคงจะแย่มาก ในเวลานี้ความเร็วของรถไฟเร็วขึ้นเรื่อยๆผ่านลูกบอลคริสตัลราชินีมองทิวทัศน์นอกหน้าต่างรถไฟและประเมินความเร็วอย่างเงียบๆหลังจากผ่านไปหลายสิบวินาทีจู่ๆเธอก็ยิ้มออกมาเมื่อกี้ตกใจนึกว่าเป็นอะไรมากแต่ตอนนี้ รัฐมนตรียังพูดอีกว่าใช่เห็นได้ชัดว่ามันไม่เร็วเท่าม้าวิ่งยิ่งกว่านั้นยิ่งคุณแขวนเกวียนมากเท่าไหร่ความเร็วก็จะยิ่งช้าลงเท่านั้น นั่นไม่ใช่เรื่องใหญ่ฮ่าฮ่าฮ่าร็อบบี้ยิ้มและพูดว่าถูกต้องรถไฟในช่วงแรกไม่สามารถวิ่งได้เร็วเท่าม้าท้ายที่สุดฉันยังมีปัญหาทางเทคนิคมากมายที่ต้องจัดการที่นี่และเครื่องยนต์ยังเป็นของเลียนแบบเบื้องต้นมากที่สำคัญคือรางเหล็กยาวแค่ยี่สิบไมล์ถ้าไปเร็วตอนนี้จะไม่ถึงจุดสิ้นสุดในทันใดหรือดูสิมันดึงรางเหล็กและไม้หมอนพวกนี้ไปก็ช่วยไม่ได้ทำให้รางเร็วขึ้นไหม ราชินีเท่านั้นที่เข้าใจว่าทำไมจึงมีสิ่งของมากมายในรถม้าเมื่อครู่นี้เธอคิดว่าร็อบจงใจเพิ่มน้ำหนักของรถม้าเพื่อทำการทดสอบหลังจากคิดอย่างถี่ถ้วนแล้วเธอก็เข้าใจถ้าคุณใช้รถไฟขบวนนี้สร้างรางให้เสร็จความเร็วในการขยายของรางเหล็กจะเพิ่มขึ้นอย่างมากใช่ร็อบพูดด้วยรอยยิ้มฝ่าบาทท่านฉลาดที่สุดในตอนแรกรถไฟของฉันสร้างช้ามากเพราะตอนนั้นฉันต้องส่งรถม้าเกวียนวัวเกวียนอูฐจำนวนมากจำนวนคนที่จะขนไม้หมอนและรางไปยังจุดที่ต้องติดตั้งแต่เมื่อมีรถไฟแล้วความเร็วของการสร้างทางรถไฟจะเพิ่มเป็นสองเท่าในเวลาอันสั้นก็สามารถขนส่งได้หนึ่งร้อยห้าสิบไมล์ของทางรถไฟ ราชินีมองดูแผนที่แล้วมองไปที่ทิศทางที่ทางรถไฟขยายออกไปเธอพูดเสียงเบาๆว่าทางเหนือของเวสต์ไวทาวน์หนึ่งร้อยห้าสิบไมล์คือสโตนแคนยอนคุณต้องการทำอะไรกับรถไฟ ร็อบบี้ยิ้มอย่างชั่วร้ายและพูดว่านั่นคือดินแดนที่คุณมอบให้กับร็อบบี้สมิธเขาเป็นลูกศิษย์ของฉันในด้านเวทมนต์ด้านหนึ่งเขาต้องการเรียนรู้เวทมนต์จากฉันและอีกด้านหนึ่งเขาต้องการจัดการดินแดนของตัวเองอะไรนะฉันควรทำอย่างไรแน่นอนที่ว่าการรถไฟถ้าฉันโอนการรถไฟไปที่อื่นเขาสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้สองแห่งตอนที่สี่ร้อยสิบสี่ฉันต้องการรถเหล็กคันใหญ่คันนี้ ราชินีไม่เชื่อว่าสาเหตุที่พระองค์สร้างทางรถไฟยาวหนึ่งร้อยห้าสิบไมล์ก็เพื่อใช้สัญจรไปมาระหว่างสองแห่งข้อแก้ตัวนี้ง่อยมากเธอจ้องมองที่ร็อบบี้ด้วยความโกรธหลังจากนั้นไม่กี่วินาทีเธอก็พูดด้วยเสียงต่ำสำหรับเหมืองอัญมณีในสโตนแคนยอนหรือไม่ ร็อบบี้หัวเราะเบาๆและพูดว่าคุณฉลาดมากที่มันไม่ง่ายเลยสำหรับฉันที่จะโกหก ราชินีทุบโต๊ะและพูดว่านั่นคือดินแดนของฉันแม้ว่าฉันจะยกมันให้กับร็อบสมิธมันก็ยังเป็นดินแดนของฉันคุณมันบ้ามากที่แอบเข้าไปในแหล่งแร่ในอาณาจักรของฉัน ดูเหมือนว่าคุณมีความสามารถในการขุดมันออกมาร็อบยิ้มและพูดว่าในเมื่อคุณรู้ว่ามีเหมืองเพชรพลอยอยู่ที่นั่นทำไมคุณไม่ขุดมันออกมาละมาเลยคุยกันในรายละเอียด ราชินีไม่พูดอะไรเธอทำได้ดีในการเงียบและหันศีรษะไปมองเขา อย่างไรก็ตามรัฐมนตรีโง่ที่อยู่ข้างหลังเธอโผล่หัวออกมาและพูดว่าเราไม่รู้ว่าจะขุดหาแร่ที่ไหนอาณาจักรของเรากว้างใหญ่และมีสมบัติอยู่ทุกหนทุกแห่งทำไมเราต้องไปยังพื้นที่ภูเขาที่ห่างไกลเช่นหินภูเขาที่จะขุดมีคนน้อยเกินไปและเราไม่สามารถสร้างเหมืองขนาดใหญ่ได้มันไม่สะดวกที่จะขุดหินก้อนเล็กๆเราไม่ชอบมัน บิงโกร็อบบี้ยิ้มและพูดว่าขอบคุณสำหรับความร่วมมือและตอบคำถามของฉัน ราชินีกลอกตาไปที่รัฐมนตรีดูเหมือนรัฐมนตรีจะนึกอะไรบางอย่างออกและรู้สึกอายขึ้นมาทันที ร็อบยิ้มและพูดว่ารัฐมนตรีผู้ชาญฉลาดได้อธิบายให้ฉันฟังแล้วมิสควีนคุณต้องการเปลี่ยนหัวข้อโดยเร็วที่สุดแต่ฉันก็ยังอยากจะพูดอยู่ดีเพราะฉันต้องพูดออกไปให้ขุ่นเคืองใจเมื่อไหร่รถไฟของฉันสามารถขับไปถึงสโตนแคนยอนฉันสามารถขนส่งเหล็กไม้และผู้คนจำนวนมากไปที่หุบเขาแล้วสร้างเหมืองขนาดใหญ่ที่นั่นเช่นเดียวกับเหมืองที่เราขุดหาเหล็กและวางรางเหล็กไว้ที่นั่นเช่นกันในเวลานั้นเหมืองอัญมณีสามารถขุดออกมาแบบสุ่มได้เหมือนเหล็กแล้วขนส่งไปยังเวสต์ไวทาวน์โดยรถไฟทีละคน ร็อบพูดไม่ออกราชินีพูดขึ้นว่าอย่าโทษฉันที่ไม่เตือนคุณรีบขายอัญมณีในมือของคุณให้มากเมื่อเหมืองของฉันเริ่มขึ้นอัญมณีจะลดราคาในเวลานั้นแม้แต่คนธรรมดาก็ซื้อเพชรพลอยได้เชื่อไหม ราชินีพูดอย่างใจเย็นว่าเกี่ยวอะไรกับฉัน ฉันไม่มีเพชรพลอยในวังของฉันพวกมันถูกส่งไปเป็นของวิเศษทั้งหมด ห้าห้า แม้ว่าเธอจะยิ้มแต่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างหลังเธอดูเขินอาย กลายเป็นว่าคนเหล่านี้มีอัญมณีมากมายซ่อนอยู่ในตัวพวกเขา พวกเขาไม่ได้ยากจนเหมือนราชินี ไม่นานรถไฟก็แล่นออกไปกว่าสิบไมล์ทิวทัศน์นอกหน้าต่างถอยกลับอย่างช้าๆและเวสไวน์ทาวก็ถูกโยนออกไปไกลแล้วในตอนแรกผู้ชมจำนวนมากติดตามรถไฟ เจ้านายหนุ่มผู้สูงศักดิ์และหญิงสาวถึงกับควบม้าวิ่งไปกับขบวนรถแต่หลังจากนั้นไม่นานพวกที่ไล่ตามรถไฟก็กลับไปกันหมด ราชินีพบปัญหาทันทีความเร็วสูงสุดของม้าศึกไม่สามารถคงอยู่ได้นาน ถ้าม้ายังคงวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดหลายสิบไมล์ มันจะเป็นอันตรายต่อม้ามากบางทีมันอาจจะนอนอยู่บนพื้นและมีฟองฟู่ที่ปากหลังจากวิ่งเสร็จ อย่างไรก็ตามรถไฟขบวนใหญ่นี้ดูเหมือนจะไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยและยังคงเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ ช้ากว่าม้าศึกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ถ้ารางเหล็กไม่ได้ยาวแค่ ยี่สิบ ไมล์ เธอก็ไม่สงสัยเลยว่ามันสามารถวิ่งต่อไปได้หลายร้อยไมล์ด้วยความเร็วคงที่ และมันยังบรรทุกรางเหล็กและไม้หมอนน้ำหนัก หนึ่งแสน ปอนด์อีกด้วย มันทรงพลังมาก เมื่อแพร่หลายออกไปแล้วก็จะมีผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่ออาณาจักรทั้งโลกไม่ใช่หรือ เธอนึกไม่ออกว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ในอนาคตไม่ว่าแร่อุปกรณ์อาวุธอาหารพวกมันจะถูกลากโดยรถไฟขนาดใหญ่ประเภทนี้ซึ่งมีน้ำหนักหลายล้านปอนด์ต่อครั้ง รถม้าวัวเทียมเกวียนและสิ่งอื่นๆอาจกลายเป็นน้ำตาในสมัยนั้น หัวใจของราชินีอบอุ่นขึ้นเธอต้องการขึ้นรถไฟไม่ว่ายังไงก็ตาม อารมณ์ของเธอไม่ได้แสดงออกมาทางใบหน้า แต่แสดงออกมาทางดวงตาของเธอ ร็อบบี้ยิ้มและพูดว่า โอ้คุณต้องการเทคโนโลยีของรถไฟไหม เมื่อถูกร็อบบี้มองผ่านไปราชินีก็ไม่หน้าแดงเลยแม้แต่น้อย เธอพูดอย่างใจเย็นว่า ใช่ฉันทำได้แต่ฉันกลัวว่าคุณจะไม่ยอมให้ฉัน ร็อบยิ้มและพูดว่า นี่คือวิธีที่คุณปฏิบัติต่อสุภาพบุรุษด้วยหัวใจของคุณ ที่จริงฉันไม่เคยคิดที่จะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ฉันไม่ได้ขี้เหนียวเหมือนคุณ คุณจะรับมันได้ถ้าคุณต้องการแต่ถึงกระนั้นถ้าฉันให้คุณคุณก็รับไม่ได้ ราชินี อะไรนะ ร็อบบี้ยิ้มและพูดว่า คุณมีเหล็กมากพอที่จะทำรางเหล็กหรือไม่ ไม่เพียงแต่จากเวสไวน์ทาวน์เท่านั้น แต่ไปยังสโตนแคนยอนด้วยและเครือข่ายรถไฟขนาดใหญ่ที่จะเชื่อมต่อทั้งแผ่นดินของคุณ กับเมืองใหญ่ทั้งหมดเอาเลยมาศึกษากันว่าต้องการธาตุเหล็กเท่าไหร่ ราชินีพูดไม่ออก เธอโกรธมาก ราชินีรู้สึกเหมือนถูกอะไรบางอย่างขวางคอ เธอไม่สามารถพูดอะไรได้และต้องการที่จะกระโดดขึ้นไปและเอาชนะเขา ดูสิถ้าคุณต้องการรถไฟขบวนใหญ่ของฉัน คุณต้องสร้างเหมืองเหล็กเพิ่มสร้างรางเหล็กขนาดเล็กรถขุดขนาดเล็กและโรงถลุงแร่ขนาดใหญ่ต้องทำสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ร็อบบี้พยายามเกลี้ยกล่อมเธออย่างดีที่สุดอย่าพูดถึงสงครามและให้ความสำคัญกับการพัฒนากิจการภายใน ราชินีตรัสว่าหากข้าไม่พร้อมรบมอนดอระจะมาทุบข้า ร็อบบี้หัวเราะเบาๆและพูดว่าเห็นได้ชัดว่าคุณไม่เคยเล่นสตาร์คราฟต์มาก่อนขอบอกว่าสตาร์มาสเตอร์ ตัวจริงจะใช้ทรัพยากรขั้นต่ำในการสร้างกองกำลังและป้องกันในตอนเริ่มเกมเท่านั้น และเฉพาะในกรณีที่พวกเขา พวกเขาจะตกอยู่ในอันตรายมากขึ้น ทรัพยากรอื่นๆทั้งหมดจะถูกใช้เพื่อจัดการกับกิจการภายใน โทรศัพท์ของเขายุ่งเหยิงและมีบางคำที่ราชินีไม่เข้าใจ เช่นสตาร์คราฟต์แต่ราชินีนั้นฉลาดมากจนเธอสามารถเดาได้แม้ว่าเธอจะไม่เข้าใจก็ตาม และจริงๆแล้วเธอสามารถเข้าใจคำพูดของเขาได้ เธอ ขมวดคิ้วและคิดอย่างจริงจังท้ายที่สุดแล้วมอนดอราก็ดูแลอาณาจักรมา สิบหก ปีแล้ว ตอนนี้ดินแดนที่ครอบครองโดยอีสต์แกรนด์เป็นพื้นที่ที่ร่ำรวยที่สุดและมีประชากรมากที่สุดในอาณาจักรประเทศของเขามีแหล่งทหารเพียงพอและเศรษฐกิจที่พัฒนาแล้ว ด้านข้างของเธอมีเมืองเล็กๆอยู่ที่ชายแดนไม่ว่าจะเป็นภูเขาหรือป่ายกเว้นไบรท์โรสและลอสซิตี้มีปลาและกุ้งตัวเล็กอื่นๆ ในตอนแรกราชินีอาศัยกลวิธีแห่งความประหลาดใจเพื่อยึดครองพื้นที่ขนาดใหญ่ได้อย่างรวดเร็ว แต่เมื่อเธอเข้าสู่การต่อสู้ระยะยาว เธอไม่มีความมั่นใจที่จะยุติสงครามในช่วงเวลาสั้นๆ